สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะพบปะกันเช่นเคยกับทีมงานเจาะบ่อบาดาลอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ก็วันที่1นะครับผมมิถุนายน2567นะครับผม วันนี้มาเจาะน้ำบาดาลท่ามกลางอากาศที่ร้อนมากนะครับผมร้อนนุ้ยรถเจาะบ่อบาดาลอยู่นะให้ดูใกล้ๆอยู่ นะครับผมอันนี้บ่อบาดาลกำลังเจาะอยู่พื้นที่ตรงนี้เจ้าของก็จะปลูกสวนทุเรียนนะครับผมก็ได้วางแผนในการขุดบ่อบาดาลไว้ก่อนเลยนะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง ระบบน้ำกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผม เริ่มเจอปัญหากันเยอะทั้งประเทศเลยนะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนคือเจอสภาวะวิกฤตภัยแล้งแล้งหนักนะครับผม แล้งหนักมากน้ำน่วยหนองคลองบึงได้แห้งหมดนะครับผม ถ้าใครเจาะบ่อบาดาลไว้ก็พอได้พอทุเลานะและหลายคนนะครับผมปลูกทุเรียนไปแล้วไม่ยอมขุดบ่อบาดาลไว้สำรองนะคิดซะว่าน้ำบ่อเราไม่เคยแห้งอะไรไม่เคยแห้งแล้วก็ไม่เคยขุดเจาะไม่เคยคิดจะขุดเจาะพอมาแห้งอย่างเงี้ยมาหาช่างนะครับผมบอกไว้เลยว่าเราจะมาหาช่างตอนนี้นะหายากมากสำหรับช่างเจาะบ่อบาดาลนะครับเพราะว่า มันแล้งพร้อมกันทุกภาคนะครับผมใครๆก็มีสวนทุเรียนเพราะว่าทุกวันนี้สวนทุเรียนมันกระจายอยู่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมอย่างเงี้ยข้างบนนี้อยู่จังหวัดชัยภูมิตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะมีแต่สวนทุเรียนเหมือนกันนะครับผม ต้องการน้ำอย่างเจ้านี้ก็ กำลังจะปลูกใหม่ก็วางแผนไว้เลยขุดบ่อบาดาลไว้รอนะครับผม อย่างนี้ก็เป็นนะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เมื่อก่อนเขาบอกว่าไม่เคยแห้งทุกวันเนี้ยตอนนี้เดี๋ยวแห้งแล้วตอนนี้จะมีแต่รถเข็นน้ำนะเป็นรถน้ำทุเรียนไม่มีเฉพาะภาคใต้หรือว่าที่ไหนแล้ว ภาคอีสานก็มีให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายดูเดี๋ยวเขาจะมีเป็นระลอกระลอกนะเขาจะมีที่สูบน้ำไว้ตรงนี้นะครับไว้ให้รถเข็นเนี่ยอย่างนี้ถ้าฝนไม่ตกเลยอีก15วันนี่ไหมแห้งแน่นอนนะเพราะว่าหนึ่งเขาจะใช้น้ำประปานี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เอาชาวบ้านมาเข็นวันหนึ่งหลายคันนะครับผมหลายเที่ยวนะครับผม วันปีนี้นะครับผม แล้งหนักหลายๆคนจะเจอปัญหาทุเรียนตายยืนต้นตายไม่มีน้ำลด หาช่างไปเจาะบ่อแล้วก็ไม่ออก นะครับผมไม่ได้เจาะมั่งบางคนน่ะคิดว่าคิดง่ายๆว่าตัวเองมีตังค์เดี๋ยวพอแล้งเดี๋ยวจ้างช่างมาเจาะเดี๋ยวเขามาอย่าคิดแบบนั้นนะครับผม การที่เราต้องการอะไรพร้อมๆกันมันจะขาดแคลนอย่างเงี้ยตอนเนี้ยคนต้องการรถเจาะเยอะแล้วรถเจาะในประเทศไทยนะมันมีอยู่ไม่กี่คันนะมันมีอยู่แค่ 2-3 พันคัน มันไม่เพียงพอต่อการเรียกใช้บริการของลูกค้านะอย่างตอนนี้เจาะเนี่ยอย่างผมเจาะอยู่เนี้ยมาติดต่อผมเป็น10เจ้าแล้วนะครับผมเพื่อจะให้ทำการขุดเจาะผมบอกว่าขุดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราได้รับปากเจ้าอื่นไว้แล้วนะครับผม ถ้าขุดได้ถ้าเรามีเวลาขุดเราขุดได้อย่างเงี้ยไม่มีเวลาเลยนะครับผม ฝากถึง FC คนไหนดูคลิปผมประจำนะครับผมบอกเลยว่าการจะทำอะไรลงมือทำอะไร ต้องมีการสำรองนะครับผมทำเกษตรต้องมีสำรองน้ำบาดาลไม่ว่าจะมากหรือน้อยอย่าไปคิดว่าเอ้ยมันไหลแค่นี้มันจะพอใช้หรือเปล่าอะไรท่านคิดดูนะครับผมเวลามันขาดแคลนจริงๆไอ้ที่ไหลแค่นี้แหละจะเป็นตัวที่ช่วย ของเกษตรท่านให้รอดตายนะครับผมอย่างเนี้ยทุเรียน นะครับผมบางคนเนี่ยไปขุดเจอปัญหาคือ ช่างขุดให้น้ำน้อยไม่เอาบางทีก็ไม่น้อยหรอกนะครับถามว่ามันพอใช้ไหมมันไม่พอแต่ถ้าถามว่าเรามีกักเก็บและตอนที่มันไม่มีน่ะดีกว่าไม่มีไหมดีกว่าแน่นอนนะครับผมคิดกันอย่างนี้นะครับผม ช่วงนี้ก็วิกฤตหนักนะครับผม FC ผมหลายๆคนก็โทรมาหาผมผมบอกคิวไม่ว่างเลยจริงๆนะรับงานไม่ได้เลยนะเฉพาะที่รับงานไว้ตอนนี้ ถึงปีใหม่เลยนะครับผมที่รับไว้นะครับผม เพราะว่าเจาะบ่อบาดาลไม่ได้เจาะออกกันง่ายๆนะครับผมอย่างบ่อนึงก็ใช้เวลาวันสองวันแต่เดือนนึงก็เจาะได้10กว่าบ่อนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้ชาวสวนชาวเกษตรกรนะผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้นะครับผมผ่านช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับผม ถ้าท่านผ่านรอบนี้ไปแล้ว ท่านเจาะบ่อบาดาลเลยนะครับหรือว่าขุดสระเก็บน้ำก็ได้นะครับผมอย่างเนี้ยหลายๆคนก็ บางคนเนี่ยไม่เคยมองเห็นความสำคัญของน้ำบาดาลเลยบางคนบอกเอ้ยขุดสระดีกว่าเราลองคิดเรายาวนะครับผมฝนไม่ตกจะเอาสระที่เอาน้ำที่ไหนไปเก็บในสระมันก็ต้องคิดจุดนี้ด้วยนะอันดับที่2ก็คือผมแนะนำเลยขุดบ่อบาดาลสักบ่อหนึ่งนะครับผมอย่างน้อยมันก็มีไว้สำรองตอนที่เราไม่มีจริงๆนะครับผมก็ได้ช่วยได้ในบางส่วนนะครับผม นะสู้กันไปนะครับผมชาวเกษตรกรเรานะครับผมอากาศแบบนี้ สภาวะไม่แน่ไม่นอนนะครับผม063นะ007 18นะครับผมเจาะบ่อบาดาลทั่วไทยแต่ปีนี้คิวไม่ว่างแล้วสวัสดีครับผม